ทางเก่าขามได้เข้าปี 28 29 มานอนอยู่แถว สตร. หก
ของทหารครับ
นะ
ทหารของทหาร
ที่หมู่ที่ฐานนะครับ เออ เนี่ย
ฐาน
เป็นภาษา
บ่ครับ ที่มีป่า น่าจะมีโลครับ เป็นป่าอยู่ครับ
ที่ 28
เนี่ยครับ
28 27 รุ่นผู้มาจาก 27
เดี๋ยววันนี้มีโอกาสมาจากเรียนแล้วครับผม หลังจากออกมาแล้วก็ได้สอบไปสายงานสันสนี คนที่สอบไปก็เพราะว่าไปบาดเจ็บอยู่ช่องบก อยู่เนิน 352 นะครับ บาดเจ็บก็เลยมาเปลี่ยนจากปืนเป็นปากกา แต่ไปเจริญเติบโตอยู่ในสายงานสันสนี
สายงานสันสนีเรื่องงานจริง
ครับ ไปก็ไปตามคนอยู่แถวยโสธรอุบลเขาบ่ได้ครับ เจ้าที่มันแข็ง มาฮอดอำเภอเมืองเที่ยวเดียวมาเราอีก อีกเป็นพันดีก็เอาไปยโสไปเขานะครับ แล้วก็ไปเกษียณอยู่ กรมน ยโส ปี 64 ครับ เป็นทหารปี 25 พันหนึ่ง 25 สมัครเป็นทหารแล้วไปเรียนในสิบนะครับ ตามที่ผมบอก ก็โชคดีแน่ เกษียณก็ได้ยศพันเอกตามวาระมัน ก็ถือว่าคุ้มค่า คุ้มค่าในการทำงานนะครับ ในการเอาเลือดเรื่อย แต่เขาก็สลอนะครับ ในการที่คนอยู่เดือนกว่า เกษียณแล้วน้องนุ่งที่เป็นนายกเก่านี่ ก็เป็นลูกน้องเก่าอยู่ที่ว่าจังได๋ มาเฮ็ดเวียกซอยผมแน่แน่แน่ว่าซั่น เอาว่ากัน แต่ผู้ที่เกษียณแล้วก็ยังใจก็ยังฮักที่เฮาอยู่ ไปได้มากก็เลยว่าก็บ่เป็นหยัง ทีมงานเขาขออาศัยจากคณะกรรมการที่เขาในการทำงาน มาให้สิทธิ์ จุดประสงค์คืออยากว่าเฮามีบัตรจังซี่แล้วอยากได้หยังแหน่ อำนวยความสะดวกหยังแหน่ ให้มันต่างจาก ให้มันต่างจากพลเรือนธรรมดาเขาแหน่ หรือว่าการสูญเสีย การฌาปนกิจศพน่ะ ให้มันต่าง ให้เขาได้ท่วงในว่ามันคือส่งดีแท้ เขาว่าแหน่ อย่างน้อยๆ ก็ได้
คุณลุงเกียรติ เดือนละ 3,000 นี่มันเป็นจริงแท้ ปุ๋ยเกียร์ขยะก็มีเด้อครับ
ครับผม
นั่งรถเท่าไหร่ ตายอยู่ใต้สะพานก็มี
ครับผม หน่วยงาน
แน่ๆ นะ
ของที่ผมนี่คือ อันใดที่เขาจะได้ บ้านเฮาบ่ฮู้หยังปานใดเด้เนาะ อยู่ที่หน้าก็บ่แห้ง ไล่ก็ว่าบ่ได้บายแล้วผู้เฒ่านั่นแล้วเลย ครับผม แต่ที่ยากแน่คือผู้หัวหน้าศูนย์เพิ่น ผู้เพิ่นประสานงาน ก็บ่ได้ว่าก็รวยแล้วก็แล้ว มันง่ายอยู่ แต่ว่าเฮ็ดงานพยายามเฮ็ดให้มันง่ายครับ ง่ายสะดวก หลักฐานน้อยๆ ที่สุด ขอให้ได้ตามสิทธิ์ที่เขามีนะครับ เริ่มจากต่อบัตร ปรับบัตรจาก 4 เป็น 3 เรื่องเงินผดุงเกียรติ เงินหยังต่างๆ เงินน้ำท่วมไฟไหม้เฮือน แนวใดเขาสิได้ตามสิทธิ์ที่เขาจะได้ และก็มันจะขึ้นอยู่กับข้อระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานที่เขาไปขอเพิ่น อยู่ในกรอบที่สามารถไปได้ ก็พยายามที่จะเป็นผู้พาเฮ็ดให้ได้นะครับ อันนี้คือหน้าที่ เพราะว่าบ่มีเงินเดือนเด้ สมาคมบ่มี มีแต่เป็นอาสา แต่ว่ามันจดขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายครับ
คือเดี๋ยวนี้ผู้บัตรชั้น 4 นี่ยังมีหลายอยู่ครับ
ครับผม พอมีร้านกินยา มีหยังก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่อยประสานกับหัวหน้าศูนย์เลยครับ ผมสิบ่ไปยุ่งกับเฮา เขามาหาเพิ่นคุยเพิ่นแหละครับ เพื่อเพิ่นอยาก ถ้าคุณอยากต้องการพบตัวเองก็ต้องไปนำเพิ่น ก็เพิ่นจะพาไปนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ว่ากันเอง อันนี้บอกตรงๆ นะครับเนาะ อยากไปถ้าอยากได้ก็ธรรมดา มันก็ต้องลงทุน อยากไปในอำเภอเด้ รถบ่มีก็ต้องจ้างรถเข้าไปก็ธรรมดา อันนี้คือความเป็นจริงนะครับ โอ้ย หัวหน้า